สวัสดีค่ะ วันนี้ถักผ้าอีกแล้วนะคะ ถักด้วย knitting นะคะ knitting ถักผ้าพันคอค่ะ ทุกคน ถักถ้าเสร็จก่อนแล้วค่อยค่อยค่อยสรุปให้ดูว่ามันสวยไหมนะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการถักนะคะ ขั้นตอนการถักเนาะ ก็ถักไปเรื่อยๆ เสร็จเมื่อไหร่ก็เสร็จเมื่อนั้น ก็วันวันหนึ่งก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะไม่ได้ทำอะไรมากมาย ก็ถักผ้าบ้าง เย็บผ้าบ้าง เลี้ยงเจ้าตัวเล็กดอกเหมยบ้างนะทำงานบ้าน กิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกนะแต่แต่ก็ไม่ได้พักแหละทั้งวันนะคะ ถ้าเหนื่อยๆมาง่วงก็นอนบ้าง เมื่อยหลังก็นอนบ้าง ทำทุกอย่างนะคะทำทุกอย่าง ก็ฝากเข้ามาให้กำลังใจครูพัฒน์ด้วยนะคะครูพัฒน์กำลังถักผ้าพันคออยู่นะคะ ฝากเข้ามาให้กำลังใจด้วย เวลาครูพัฒน์ลงคลิปอะไรไปก็ดูดูให้ด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้มีคลิปอะไรลง เพราะว่า เออนะ ลงคลิปไปก็ ไม่รู้นะ ไม่รู้ เดี๋ยวนี้กฎเขาก็เยอะ นะ ที่จริง เพลงก็ เออเพลงพิณนะ เพลงพิณก็สนุกชอบด้วย เราก็ชอบด้วย ชอบเสียงพิณ เวลาเราทำคลิปไปเราก็ฟังไปด้วยอย่างเงี้ย ฟังไปด้วยเวลาของที่เราไปเอาคลิปเข้ามาเราก็ฟังเขาด้วยเนาะ แต่คลิปเพลงของเขาที่ครูพัฒน์เอามาส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่บอกเขาบอกว่าไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ ทุกคนก็ก็ไม่น่าจะมีจริงๆแหละเพราะว่า เราเอามาก็บางบางคลิปมีมีครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งหนึ่งที่เขาบอกว่าติดลิขสิทธิ์นะ แต่ไม่มีผลอะไรกับช่องก็เลยลบไปเนาะ เพราะว่า มีสองมีอีกคลิปหนึ่งนั้นติดแดงเลย ติดแดงเลยเขาบอกว่า เขาเขาสร้างรายได้ พอครูพัฒน์ลงคลิปไปห้านาทีนะ จะเข้าไปดูทางเมลว่ามันมีอะไรบ้างอย่างเงี้ย พอเราลงคลิปปุ๊บนี่เราจะดูก่อน ดูก่อน บางทีก็บางทีก็กดกดเป็นส่วนตัวก่อน บางทีบางทีเราลงไว้ตั้งแต่กลางคืนน่ะ พอรุ่งเช้าเราถึงจะเปิดเปิดการมองเห็นเปิดสาธารณะนะ ก็จะเปิดเป็นส่วนตัวก่อนเงี้ย ก็ลองลองทำไปทุกอย่างนะคะ แต่ก็ที่ว่าติดลิขสิทธิ์อยู่คลิปหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีนะคะ ไม่มีติดลิขสิทธิ์ ส่วนใหญ่ก็ไม่มีก็เขียวหมดแหละเราก็ไม่รู้นะว่า ไม่รู้ว่าวันไหนที่เขาจะแจ้งมาเนาะเราก็ไม่รู้ก็เลยหยุดไว้ก่อนอย่างเงี้ย ที่จริงชอบมากเลยที่ คลิปเสียงเพลงนี่ชอบเพราะว่าเราเราชอบเสียงเพลงเสียงพิณอยู่แล้ว เพลงก็ชอบนะที่จริงเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์เราก็ไม่รู้ว่ามีไหม ถ้ามีเราก็อยากจะมาลงในช่องเหมือนกันนะ ก็อยากจะลงแต่ว่าก็อย่างว่าแหละเพลงทุกเพลงมันก็มีลิขสิทธิ์เนาะยิ่งเป็นเพลงแล้วลิขสิทธิ์แรงด้วย แต่เสียงพิณนี่เขาบอกว่า เขาบอกว่าไปทำคลิปไม่ติดลิขสิทธิ์ เราเอามาลงก็ไม่ติดจริง ๆ นะ ไม่ติดจริง ๆ ก็ถือว่าโอเคนะ ที่ผ่านมาเนาะที่ผ่านมาก็ไม่ติดจริง ๆ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ สู้ๆค่ะ สู้ๆฝากทุกคนมาชมคลิปให้ด้วยนะคะ ทุกคนชมคลิปด้วย ก็วันนี้ก็ถักถักผ้าพันคอนะคะ ทุกคนถักผ้าพันคอ อ่า ก็ลองถักดูก่อนนะคะ เพราะว่าลายนี้ก็เพิ่งทำเพิ่งทำแต่ลาย knitting ถ้าเป็นเสื้อก็เคยถักมาแล้วนะคะ ถักมาแล้ว แต่ก็ยังว่าลายถักแล้วไม่ค่อยใส่เท่าไหร่ แต่อันนี้ถัก knitting ถ้าเป็นถักโครเชต์ก็เสื้อผ่านไปแล้วนะคะ ก็ใส่อยู่ใส่อยู่ ตอนไปฉลององค์ปู่ก็ใส่เสื้อที่ถักนะคะ เสื้อถักไป เพราะว่าชอบเสื้อตัวนั้นมันใส่พอดีตัว แล้วก็ลายมันก็ อ่า มันเป็นสีเขียวๆเข้มๆ มันไม่ไม่ฉูดฉาดนะ ก็ดูดูดูแล้วชอบมันเป็นชอบ ใส่ก็ไม่สวยหรอกแต่ชอบ นี่ได้เท่านี้ละ มันเป็นลายแบบนี้นะคะ ทุกคน แบบนี้ ถักผ้าพันคอ ลองดูนะคะ คอยดูนะคะ ว่ามันจะเป็นผ้าพันคอที่สวยใช้ได้ไหมนะคะ สวยใช้ได้ไหม ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ เข้ามาให้กำลังใจมากดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ถักเสื้อนะคะ ถักเสื้อเล่นๆก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวค่อยต่อ ค่อยต่อพรุ่งนี้เราก็วันนี้เดี๋ยวถักให้ยาวๆ พรุ่งนี้เราก็มาต่อใหม่ ถ้าได้เยอะแล้วเราค่อยปิด ก็คือเสร็จแล้วก็อาจจะประมาณสัก สามสี่ คลิปไม่รู้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ <chuckles>